สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนเมษายน สำหรับเดือนเมษายนนี้ดาวอังคารดาวราหูดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตรอีกทั้งดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนปัตตนิ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์และดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรซึ่งส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่ดีมีความเบิกบานสดใสร่าเริงและมีความสุขจากผลประโยชน์และรายได้ที่ได้รับไปจนตลอดทั้งเดือนสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านต่างๆก็พอจะมีอยู่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องเล็กน้อยและผ่านอุปสรรคและปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนตลอดเดือนนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวจันทร์สำหรับเดือนนี้ตลอดทั้งเดือนจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นรายได้ด้านการเงินจากการหมุนเงินรายได้จากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยรายได้จากการเป็นนายทุนด้านการเงินการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินและรายได้จากการค้าขายทุกชนิด อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอาคารร้านค้าและรายได้ด้านการเงินจากการประกอบธุรกิจการขนส่งทุกชนิดสำหรับรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูงอีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่ได้ลงทุนในธุรกิจในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือรายได้จากการเงินที่ไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงอำนวยผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด สำหรับช่วงที่ดีที่สุดในการลงทุนด้านธุรกิจการเงินหรือติดต่อธุรกิจด้านการเงินอยู่ในระหว่างวันที่สี่ถึงวันที่เก้าเมษายนไปจนตลอดทั้งวัน ช่วงนี้ดาวจันทร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะภพกัมมะและภพลาภะ ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสุภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวพละจันทร์ช่วงนี้จะลงทุนด้านธุรกิจการเงินหรือการหาเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะคอนโดอาคารร้านค้าและด้านธุรกิจการเงินหรือการหาเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่อย่างตลอด ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพกัมมะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคช่วงนี้จะลงทุนด้านธุรกิจการเงินหรือการหาเงินมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง รายได้ด้านการเงินที่มาจากงานใหญ่รายได้สูงก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาด อีกทั้งการลงทุนในธุรกิจด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชเป็นดาวมหาจักรเป็นดาวพละจันทร์อีกทั้งเป็นดาวปทุมเกณฑ์ระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่อย่างเสมอเสมอมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งการลงทุนด้านธุรกิจต่างๆด้านการเงินมักจะมีโชคประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สำหรับอีกช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงที่ดีที่สุดสำหรับด้านธุรกิจการเงินและด้านการหาเงินคือช่วงระหว่างวันที่สิบสามเมษายนถึงวันที่สิบเจ็ดเมษายน ช่วงนี้ดาวจันทร์โคจรสถิตภพตนุและภพกดุมภะ ช่วงที่ดาวจันทร์ดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพตนุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาภิมุขช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่หาเงินเก่ง มีความแคล่วคล่องและมักเห็นลู่ทางการหาเงินได้เป็นอย่างดีจะลงทุนทำธุรกิจด้านการเงินหรือการหาเงินด้านใด ก็มักจะประสบผลสำเร็จสำหรับการหาเงินและรายได้ส่วนใหญ่ มักเกิดจากความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองทั้งสิ้นช่วงที่ดาวจันทร์โคจรสถิตภพกดุมภะภพแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและเป็นดาวพละจันทร์ช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองรายได้ด้านการเงินที่เกี่ยวข้องกับด้านการหมุนเงินการค้าขายและการเป็นนักธุรกิจด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้จะมีเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจด้านการเงินใดๆก็จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูง สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมถุนตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนโคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวอุดมเกณฑ์ส่งผลให้ช่วงนี้มักมีโชคลาภด้านการงานอยู่อย่างเสมอๆ การร่วมหุ้นลงทุนในธุรกิจการงานกับมิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้าม จะประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดี อีกทั้งถ้าได้ลงทุนธุรกิจด้านการงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมเช่นลงทุนหรือทำงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้านการงานอาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนอาชีพการงานแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีโอกาสที่จะได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงมักจะมีอยู่อย่างบ่อยครั้ง ดังนั้นถ้ามีโอกาสดีด้านธุรกิจการงานควรรีบไขว่คว้าไว้ก่อนอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปได้โดยง่าย สำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดถ้าได้ประกอบการค้าในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขาย อีกทั้งระยะนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการค้าขายโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาด้านการค้าขายเช่นการขายปลีกขายส่งนำเข้าส่งออกหรือรับส่งสินค้าทางออนไลน์และจะประสบผลสำเร็จด้านการค้าขายเป็นอย่างดี สำหรับนิสิตนักศึกษาด้านการศึกษามีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะเปลี่ยนแปลงย้ายคณะเปลี่ยนห้องเรียนชั้นเรียนหรือย้ายไปศึกษายังสถานศึกษาอื่นที่ดีขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่ทำงานประจำทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการ และผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืน ระยะนี้จะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานให้สูงขึ้นและได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม อีกทั้งยังอาจได้เดินทางไปดูงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ สำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังสมัครงานหรือหางานทำช่วงนี้มักมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้งานที่ดีทำดังหวัง สำหรับด้านการงานถ้าได้ทำงานในที่ทำงานที่ห่างไกลในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือทำงานในบริษัทห้างร้านที่เจ้าของกิจการเป็นชาวต่างชาติจะประสบผลสำเร็จและมีความก้าวหน้าในผลงานเป็นอย่างสูง อีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจการงานจะกลับกลายมาเป็นมิตรส่งผลให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอย่างไม่คาดคิด สำหรับกิจการงานระยะนี้จะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะเข้ามาให้ทำและประสบผลสำเร็จสร้างรายได้เป็นอย่างสูงอีกทั้งจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงเข้ามาให้ทำและประสบผลสำเร็จในผลงานเป็นอย่างดี สำหรับด้านการงานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศระยะนี้ถ้าได้ลงทุนหรือไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีโอกาสเป็นอย่างสูงและแนวโน้มที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าจะประสบผลสำเร็จในภายภาคหน้าและมักมีผู้ใหญ่ผู้ที่มีอำนาจสูงด้านการงานคอยช่วยเหลืออยู่อย่างตลอด อีกทั้งยังจะได้มิตรสหายผู้ร่วมงานที่ดีมาช่วยเหลือด้านการงานส่งผลให้ด้านการงานสำเร็จลุร่วงไปได้ด้วยดีที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นอุดมเกณฑ์โยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนอริและเจ้าเรือนลาภะที่เป็นดาวปริวัติเกษตรเกษตรสลับเรือนสามราศีเป็นคู่สมพล และดาวพฤหัสโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่พระคู่โจรและโยกลัคนา จึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้นสำหรับข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้ให้พึงระวังลูกน้องบริวารผู้ใต้บังคับบัญชาบางคนอาจนำความเดือดร้อนเสียหายด้านการงานมาให้อาจส่งผลเสียหายให้ด้านการงานด้านอสังหาริมทรัพย์การงานที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเงินทองและการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศให้เกิดขึ้นได้ ดังนั้นการติดต่อธุรกิจการงานหรือให้ยืมเงินไปลงทุนด้านการงานควรพิจารณาให้รอบคอบอาจเกิดผลเสียหายให้เกิดขึ้นได้ในภายหลัง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศและเจ้าเรือนปุตตะโคจรสถิตภพกัมมะและโยกกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนสุภะจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว ปัญหานี้ถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่พึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมถุนตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวพฤหัส ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือน โคจรสถิตภพลาภะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชค และดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอีกดวง โคจรสถิตภพกัมมะ มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุด ส่งผลให้ดาวแห่งคู่ครองความรักช่วงนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรัก คนที่จะได้พบจะมีฐานะความเป็นอยู่และอาชีพการงานดี มีความรักแท้ซื่อสัตย์จริงใจ มั่นคงถาวร ได้พบเจอกันในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ หรือเป็นคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติ เป็นผู้ที่มีความรู้ดี มีหัวคิดสมัยใหม่ มีบุคลิกและความรู้ความสามารถ อย่างหนึ่งอย่างใดที่โดดเด่นเป็นพิเศษ แตกต่างจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจน แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่น ใช้ชีวิตรักอย่างมั่นคงถาวร และมีโอกาสเป็นอย่างสูง ที่จะได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ ใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นจนแก่จนเฒ่า แต่ข้อพึงระวังสำหรับคนโสดช่วงนี้ต้องพึงระวังไว้บ้าง เพราะช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีคำพูดคำจาที่มีเสน่ห์หวานหูต่อเพศตรงข้าม จึงมักมีผู้หมายปองให้ความสนใจอยู่มากหน้าหลายตา ช่วงนี้เจ้าชะตาควรพิจารณาให้ดีว่าผู้ที่ได้พบมีฐานะเป็นอย่างไร ถ้าผู้ที่ได้พบมีฐานะไม่ดี เจ้าชะตาอาจจะต้องพบกับความเหนื่อยยาก ทำงานหาเลี้ยงคนรักและครอบครัวของคนที่รักเป็นอย่างมาก แต่ถ้าหากว่าเห็นว่าด้านความรักอยู่เหนือสิ่งอื่นใด ก็ไม่เป็นปัญหาครับ สำหรับผู้ที่ได้พบและคิดจะนำมาเป็นคู่ร่วมชีวิต ถ้าเป็นผู้ที่มีฐานะดี และมักนำโชคลาภมาให้อยู่เสมอๆ ก็จะเป็นคู่แท้ที่สมควรจะใช้ชีวิตรักร่วมกัน ดังนั้นทางที่ดีควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจครับ สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้ว ช่วงนี้ด้านความรักจะมั่นคงถาวร ซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ชีวิตรักดำเนินไปอย่างราบรื่น อีกทั้งช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรง สามารถดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรัก ร่วมกันทำมาหากิน สร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมาก สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้าง เนื่องจากเจ้าชะตาระยะนี้เป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรง อีกทั้งยังมีความมุมานะ พยายามด้านธุรกิจการงาน มีการติดต่อเจรจากับผู้คนมากหน้าหลายตา ปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้น เนื่องเพราะเจ้าชะตาหรือคู่ครองคนรัก มักจะให้ความสนใจผู้อื่นมากกว่าคู่ของตน เพราะหวังผลประโยชน์ด้านธุรกิจการงาน อีกทั้งเจ้าชะตายังเป็นผู้ที่มีเสน่ห์ เป็นที่หมายปองของเพศตรงข้าม ทำให้ความหึงหวงหวาดระแวงด้านความรักมีเกิดขึ้น ดังนั้นควรปรับความเข้าใจกันให้ดี อย่าหึงหวงหวาดระแวงด้านความรักต่อกันให้มากนัก ให้เกียรติซึ่งกันและกัน และควรสานสัมพันธ์รัก และเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้มีมากขึ้นกว่าเดิม ชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น อีกทั้งช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีเกณฑ์เป็นอย่างสูง ที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ อีกทั้งยังจะไปไหนมาไหนคู่กันอยู่เสมอๆ สำหรับปัญหาด้านความรักที่มีเกิดขึ้น มักจะมีผู้ใหญ่มิตรสหายและผู้ที่อยู่รอบข้าง คอยช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้เป็นอย่างดี สำหรับชาวลัคนาราศีเมถุน ท่านใดที่เคยมีข้อพิพาทบาดหมาง ด้านความรักกับคู่ครองคนรัก ช่วงนี้มีเกณฑ์และโอกาสเป็นอย่างสูง ที่จะได้กลับมาคืนดีกัน และสานสัมพันธ์รักที่มีต่อกันให้ลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิม สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมถุน ตลอดเดือนเมษายนนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนคือดาวอังคาร ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายน โคจรสถิตภพสุภะเป็นดาวปริวัติเกษตร ส่งผลให้ด้านโชคลาภช่วงนี้ มักจะมีโชคใหญ่ที่มาจากด้านการงานอยู่อย่างเสมอเสมอ อีกทั้งเจ้าชะตามักมีโชคใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินยานพาหนะ และโชคใหญ่ที่เกี่ยวกับด้านธุรกิจต่างๆ ที่ลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศ และโชคใหญ่ที่มาจากการไปทำงานยังต่างประเทศ สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างสูง อีกทั้งเจ้าชะตาจะลงทุนทำธุรกิจด้านใด ก็มักจะมีโชคประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้ดาวแห่งโชคลาภมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านต่างๆจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆที่เคยได้ร่วมลงทุนด้านธุรกิจต่างๆร่วมกันมาสำหรับโชคใหญ่ที่ได้มาอาจจะมีอุบัติเหตุและความล่าช้าเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ก็จะได้อย่างแน่นอนที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสุภะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเสาร์เจ้าเรือนมรณะและเจ้าเรือนสุภะ ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรเป็นคู่ล่าช้าคู่ลำบากและดาวอังคารโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนกัมมะที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่สมพล อีกทั้งดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภยังจตุโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนสุภะที่โคจรสถิตภพวินาศเป็นคู่อุบัติเหตุ จึงส่งผลดีและผลเสียด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนไปจนตลอดทั้งเดือนดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพกัมมะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัส ส่งผลให้โชคลาภช่วงนี้โชคใหญ่ด้านการงานมักจะมีขึ้นอยู่อย่างเสมอเสมออีกทั้งโชคลาภที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์ก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการค้าขายอีกทั้งโชคลาภจากการลงทุนในธุรกิจต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือโชคลาภจากการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง มักจะมีโอกาสเกิดโชคใหญ่อยู่อย่างเสมอเสมอที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรสลับเรือนกับดาวพฤหัสและมีตำแหน่งดาวเป็นดาวจุลจักรอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเจ้าเรือนสุภะเป็นคู่ธาตุลม และดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเจ้าเรือนตนุและเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่วาทะคู่วิชาการและอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่มิตรอีกทั้งยังโยกกับดาวมฤตยูและจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมถุนตลอดเดือนเมษายนนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุน ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ทิศแห่งการเงินคือทิศเหนือ ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนบนแถบจันทบุรี ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกสำหรับการคำนวณหาทิศให้ใช้ที่อยู่ปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวัน เช่นจะเดินทางออกจากบ้านเลือกเดินทางไปทางทิศสิริมงคล จะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆเลือกเดินทางไปในทิศที่ดีหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล ซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีเมถุนครับ สำหรับตัวเลขที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมถุนคือ เลขสี่เลขประจำตัวตน เลขสองเลขแห่งการเงิน เลขห้าเลขแห่งการงาน เลขสามเลขแห่งโชคลาภเลขแปดเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคล แก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้างสำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับเลขห้าเลขแห่งการงานปักธูปสิบเก้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลขสองเลขแห่งการเงินปักธูปสิบห้าดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลขแปดเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปสิบสองดอกบูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลขสามเลขแห่งโชคลาภปักธูปหกดอกบูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมถุนทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นภยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ